เราถึงเป็นตัวแทนของคุณผู้ชมมาพิสูจน์ให้ดูว่าไอ้ที่เขาทำแล้วมันดูสวยๆดูแบบดีๆอ่ะทำได้จริงไหมซึ่ง่ผ่านมือเราก็คือทำไม่ได้ทั้งหมด
ใช่ ใช
ไม่ได้เลย
จะต้องเถิบเข้ามาอีกหน่อยเออ โอ้ย ในหัวแบบในความรู้สึกมัน
พักสักครู่ค่ะใส่ไข่ปะวะ แค่นี้ก็แค่บอกกันมาก็จบแล้วป่ะจะมาอึมอำงึมงำ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนรับเข้าสู่รายการ Food อะไรวะ
อะไรวะ
หรอ มันเขินๆตัวเองอะ
อยากให้คุณผู้ชมนะคะช่วยคิดท่าเข้ามานิดนึงว่าเราควรจะไปทางไหนดีไม่มี
เติ้ลรู้โลกรู้มีนะเติ้ลรู้โลกรู้มีนะเติ้ลรู้โลกรู้
อ๋อเหรออะไรอ่ะเติ้ลรู้โลกรู้ เติ้ลรู้เหรอเติ้ลรู้
ลองดู
โลกรู้
เราได้ปล่อยเทป demo ไปแต่ก็
ล้นหลามมากยายคือยอดวิวมันแบบปึ๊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 บนี้เลย
เอาให้ชัวร์
จริงๆคุณผู้ชมเข้าไปเช็คได้ก็คือยอดวิวแบบถล่มทลายมากเหมือนพี่จอมพี่คันเล่นเป๊ะ
เอาให้ชัวร์ เออ
เหมือน แต่เป็นคอมเมนต์ด่าทั้งหมด <laughs> คำติมีอะไรบ้างนะที่อ่านมา
อย่าทำอีกเลย
และ
พอเถอะ ไม่ดีอ่ะ
ในโลกของโซเชียลและอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราจะเห็นมากมีเมนูต่างๆมากมายที่มันน่าทำแล้วเขาดูทำง่ายจังเลยแล้วมันมหัศจรรย์จังเลย
จริง
บางอันดูดีมากทำไวมากทำมาสวยมากแต่พอทำจริงแล้ว
อืม มันก็เหมือนมันต้องมีอะไรอย่างอื่นอีกอ่ะ
เราถึงเป็นตัวแทนของคุณผู้ชมมาพิสูจน์ให้ดูว่าไอ้ที่เขาทำแล้วมันดูสวยๆดูแบบดีๆอ่ะทำได้จริงไหมซึ่ง่ผ่านมือเราก็คือทำไม่ได้ทั้งหมด
ใช่ ใช แต่ครั้งนี้เราเห็นแล้วแหละว่ารอบที่แล้วเนี่ยไอ้ความคิดที่ว่าคนในหัวหายสองคนเพื่อนตายเนี่ยใช่
มันพากันลงเหว พากันลงเหว
เราจะต้องใช้วิธีเหมือนกับที่เขาจับแยกพวกจะไปประชุมผู้นำต่างประเทศจะไม่ให้ขึ้นเครื่องบินลำเดียวกัน
ทำไมอ่ะ
จะได้ไม่ตายยกลำจะได้ไม่ตายยกลำจะได้ไม่ตายทั้งขบวนเนี่ยเออมันต้องมี
มีคนรอดบ้างมีคนรอดบ้างมีคนบ้งบ้างเผื่อว่าอันนี้มึงรอดแล้วกูโอเคเกริ่นไป
ใช่ ใช่ เหมือนแข่งกันไกลๆ
ไกลๆว่าคุณป๋อมแป๋มอาจจะมีวิธีการที่แบบเป็นเคล็ดลับอะไรต่างๆที่ทำให้อาหารมันดีขึ้น
ได้ ได้ ถูกต้อง
เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
เดี๋ยวดูซิ
ค่ะ อุ้ย
อุ๊ยอ๋อคนนี้เคยดู ไส้กรอก
อุ้ย
ถกมันออกมาอุ๊ยถก
โอ้ยเดี๋ยวนะจะต้องเอาไปทอด
แล้วไปทอด นี่เป็นที่น่ากินมากเลยว่ะ
เดี๋ยว
ต้องกัดเหมือนเขาไหมอะ ยาย เธออึ้งไปเธอเป็นอะไรอ่ะช่วยด้วยค่ะ
ตัวแข็งไปแล้ว
จิตฉันหลุดไปแล้วว่า
จุดหลุดไปแล้ว
คุณแบงกี้โอเค
อ่ะคนนี้เคยดูเขาบ่อยเขาถ่ายสวยด้วย
เขากินได้อร่อยอร่อยมากเลยอ่ะ
เขาทำคลิปสวยแล้วเขาทำกินแล้วเขากินแล้วดูน่ากินแต่อาหารเขาดูเหมือน
เออ
Predator เลยอ่ะ
มั่นใจไหมวันนี้
อ่ะเขาชิ้นใหญ่มากเลยอ่ะ
ชิ้นใหญ่
เราไม่มีทางกินแล้วดูอร่อยได้อย่างเขาอ่ะถ้าเรากินปุ๊บเราจะเหมือนแบบ
เหมือนไฮยีน่า
เออแรง
ที่กำลังซุยร่าง
เศษอาหารต่าง
อีกรอบขออีกรอบ
อ่ะอีกรอบอีกรอบ
อันนี้เป็นการโฟกัสนะคะว่าใช้ส่วนผสมแล้วก็ทำยังไงบ้าง ดึงออกมา
ไส้กรอกเป็นวงเหรอ
กรีดเขากรีดเหรอ
กรีดแบบกรีดเอาพลาสติกอะที่คราวที่แล้วเราเถียงว่าพลาสติกมันกินได้หรือเปล่า
เอาสปาเกตตี้ ทำเป็นหมวก
อืม เนี่ยเราเขาไม่ได้บอกด้วยว่าละลายต้มเท่าไหร่
ต้ม แล้วก็ไปทอดจริงๆก็ไม่ยากนะ
ต้มแล้วทอดแสดงว่ามันก็ไม่ต้องสุกขนาดนั้นเนยซอสชีส
ใส่ซอส อ๋อจริงๆมันก็ง่ายมันก็จะมีตรงเส้นนั่นแหละ
โอเคอ่ะ อย่าออกตัวไปก่อน
คราวที่แล้วนะคะตัดภาพไปบอกว่าง่ายมากชีสลงอ้อยง่ายอ้อยง่าย
ชีเล ชีเลความน่ากินเป็นศูนย์ คุณผู้ชมสังเกตซีรั่มเนี่ยไม่มีการอวดอ้างเรื่องว่ามาสเตอร์เชฟเรื่องอะไรเลยไม่มีเลยปะเหมือนจะดูง่ายแต่ว่าเหมือนเรารู้สึกว่าเขาจะต้องมี
มัน ต้องใช้ความชำนาญนิดนึง
มากแน่ๆเลยเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทดลองกันว่าเราจะทำได้หรือไม่
ไม่แน่ใจนะคะว่าทำได้หรือเปล่า
เรื่องวัตถุดิบได้เตรียมเอาไว้แล้วนะคะ
ให้ทำเลยไหม
ได้เลย
ถ้าคุณได้ลูกมือหรือว่าคู่ขาคู่คิดแบบไม่ได้ตัวอ่อนอาจจะไม่ได้เลย
เออ เธอต้องเถิบเข้ามาอีกหน่อย
กูกลัวมึงโดนจริง
ครับ ไม่โดนสิอ่ะพออ่ะโอเค โอ้ โอ้ โอ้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  โอ้ย ในหัวแบบในความรู้สึกมันไม่
พักสักครู่ค่ะ
ในความรู้สึกอะมันไม่น่าจะเจ็บขนาดนี้ที่คิดไว้ในหัว แล้วเราต้องทำเป็นวงอย่างเขาหรือเปล่าวะ
นี่หรอต้องมานี่ไงมันต่อ เอาไม้จิ้มฟันมาต่อไม่บอกหรอก เฮ้ยไม่มีช่วงที่เข้าไปหยิบของเหมือน MasterChef หรอ และนี่คือ1 วินาทีที่เข้าไปมือคอ
เฮ้ยเส้นอยู่ตรงไหนอะ
เฮ้ยอยู่ไหนกันหมดวะเส้น
เห็นเนื้อแย้เนื้อแย้อยู่ตรงไหนอะมีใครเห็นเนื้อแย้บ้าง อุ้ย แล้วนี่อะไรอ่ะ
และเขียนคำอะไรได้ปะ
เดี๋ยวนะ เรามาดูกันนะคะว่าจะมากกว่าหรือน้อยกว่า มากกว่า
อีกอันหนึ่งรายการหนึ่ง และดูนะคะว่า
จะมีระเบิดกี่ลูก
มีไหมคะศูนย์กี่ตัวคะ ปลาแตก อย่าให้ได้หยิบอุปกรณ์ไปค่ะ
กูเกลียดตอนที่ว่าหยิบอุปกรณ์มามองหน้ากันใช่ไหม
ฉันไม่รู้แล้วฉันขอกรีด เราทำให้เหมือนเราใช้สองอันไม่เหมือนมันจะไม่ได้นะคุณผู้ชมก็จะคอรหาเราว่าเราทำไม่เหมือนปะหรือใช้อันเดียวดีวะแล้วเอากลับบ้านอันนึง
แม่บอกแม่จะทำให้เหมือนแล้วนี่แม่บอกแล้ว
เธอมีนี่ป่ะไม้จิ้มฟันป่ะ
เนี่ยต้องใช้ไม้จิ้มฟันมาต่อนี่ไงใช้เส้นสปาเกตตี้ต่อได้
ฉันว่าฉันจะลองต่ออย่างนี้ดูอะแต่ฉันว่าไม่ได้แน่เลยอะ
เฮ้ยมันดูเหมือนลอกไม่ได้ไงไม่รู้ว่ะชิมอีกที
เธอ
พลาสติกพลาสติก
แต่มันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถมองได้ด้วยตาเปล่าเลยว่า
ไม่ใช่นึกว่า
หรือไม่สามารถแยกได้ด้วย
เป็นไส้กรอกแบบนึกออกปะ
อุ้ยตายแล้วเป็นยังไงดีอ่ะ
จังหวะเปิดหัว
ยังไงดีอ่ะ คำกริยาที่ทำตอนนี้มันคือคำว่าถอกอ่ะเข้าใจปะ
ไม่ต้องเหมือนเขาก็ได้นะแม่ซื้อมาให้2 อันเผื่อเสีย
อ๋อเผื่อเสีย
เผื่อเสียไม่ได้มาต่อนะ
แม่ไม่เคยทำอะไรเสีย
ปุ๊กกี้นะคะได้เริ่มต้นไปถึงตรงนู้นแล้วนะคะคุณป๋อมแป๋มยังกะโหลกกะลาอยู่เลยนะคะว้าย my god ถ้าเธอเอานั้นต่อแล้วพอต้มลงไปแล้วพอเส้นมันสุกอ่ะ
มันก็เป็นอย่างงี้ไง
<laughs> อะไรนะ
เป็นอย่างงี้ไง
มันก็ต่อกันไม่ได้อยู่ดีปะวะ
ก็มันก็ยังติดกันนะเดี๋ยวมันก็ทอดป่ะ
ก็ได้อ่ะฉันจะเชื่อเธอ ฉันรักว้ายมึงจะไม่เสียสักนิดหนึ่งได้ไหมกระเทย
ฝั่งหนูก็เป็นไรวะ
ทำอันเดียวแล้วกัน
สวยจังเลยอ่ะ
อะไรจ๊ะ
เหมือนหมวกเทพี เนี่ยแล้วถ้าเกิดทำอยู่ที่บ้านแล้วผัวเข้ามาผัวคิดว่าเราทำอะไรผัวคิดว่าเราทำอะไร ใกล้เสร็จแล้วค่ะพี่ ทำอะไรวะ
คุณผู้ชมเส้นสปาเกตตี้อ่ะเวลาต้มสิ่งที่เขาให้ใส่คือเกลือว่ะ แล้วแบบใส่อย่างนี้เลยอ่ะ ไม่รู้อ่ะเขาให้ใส่
ได้ยินมาแบบนั้น
เนี่ยอันนี้มันเหมือนการปักธูปอ่ะ อยากฝากไว้นิดนึงคุณผู้ชมเวลาปักธูปอ่ะให้ปักกลางกระถางธูปนะ
กลางไง
ใช่อย่าปักตรงขอบนะมันจิ้มมือคนอื่นเขา
มันเข้าไม่ได้
กูนี่ไงแบบ
ไม่บางคนปักแผงอย่างนี้เลยเว้ยแล้วเข้าไปอย่างเงี้ย แล้วก็กิน
อาจารย์
เขาใช้น้ำอะไรอ่ะ
น้ำก๊อกนี่แหละมันต้มอยู่แล้ว
นี่ไงน้ำกรองอยู่นี่
ฉันขอเลยสิฉันมีคำถามจะถามเธอด้วยอ่ะ
ว่า
เธอหุงข้าวกับน้ำ
นึกว่ามีน้ำใจตักน้ำให้
อ๋อเปล่าจ้ะไม่จ้ะกี้เวลาเธอหุงข้าวที่บ้านน่ะเธอใช้น้ำอะไรหุงอ่ะ
น้ำกรอง
หรอ
ใช่
คุณผู้ชมใช้อะไรอ่ะยกมือโหวตดีกว่าเธอใช้น้ำก๊อกหรือว่าน้ำกินใครใช้น้ำก๊อกเลยนะใช้น้ำก๊อกเลย
ซาวข้าวใช้น้ำกรอง
ใช้น้ำกรองคือน้ำกินใช่ปะ และคนที่ใช้น้ำก๊อกเข้ารอบต่อไปค่ะ เกมมันดวง
อ่ะปิดไม่ได้จ้ะ อะไรนะเฮ้ยยาย
ทำไมอ่ะ
เหมือนต้มหัวคนลงไปเลยอะ
ถ้าเป็นเส้นสปาเกตตี้นะคุณผู้ชมถ้าต้มอ่ะให้ต้มตอนเดือดแล้วตอนน้ำมันเดือดแต่ว่าถ้าเป็นมันฝรั่งไว้ทำพวก
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ใหญ่พอปะ
mashed potato อะไรเงี้ยให้ใส่ไปตอนน้ำเย็นแล้วค่อยไปจับเวลาตอนมันเดือด
ระหว่างนี้นะคะ
และ Miss Universe ปี 2024
และโมเป็นของป๋อมแป๋มเลขหนึ่งค่ะ
อันนี้มันจะลงไปยังไงวะมันไม่โดนน้ำเลย
เธอต้องจับอันเนี้ย ค่อยๆก็ม้วนนั่นน่ะม้วนๆอ่ะ
อุ้ย หักไปเยอะเลยอ่ะ
เฮ้ยเริ่มได้แล้วเห็นไหม มันนุ่มๆแล้วข้างล่างอ่ะ
แต่ของยายคือหายไปเยอะนะ
ยายเป็นแม่ค้าแบบห่วงของใช่ปะ เนี่ยลืมคิดว่าเอาขึ้นยังไง อุ้ยมันจะหักแล้วว่ะ เธอมันยากจ้ะ <laughs> ยาย2 โมงแล้วอะ ตะเกียบนะ
เธอจะเอามาต่อกันเหรอ
นี่ไงหัก
เฮ้ย น่าสนใจน่าสนใจ
แล้วเสี้ยนขึ้น จะรอดไหมอะ ค่ะ
อยากช่วยอะแต่ว่าอยากดูความตลกขบขันมากกว่า เฮ้ย
ถ้าอย่างนี้มือกูต้องลงไปด้วย
ใช่
เด้ต้องอย่างนี้นี่อ่ะนี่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 
เออ อุ้ยเออ คำถามถัดมาดีกว่า จะเอามันขึ้นยังไงนะของฉันนะ
ของฉันดีกว่าจะทำยังไงให้เส้นมันสุก
ก็นั่นน่ะสิเอานะคะที่ฉันจะนำขึ้นแล้วนะคะ
ใกล้แล้วใกล้
อุ้ยเส้นมันน้อยจริงๆด้วย
เอียงก่อน
ตอนนี้นะคะลักษณะเหมือนกับหญิงสาววัย50ปลายๆที่ยังเลือกจะไม่ตัดผมสั้น
กระเด็นฉ่ำ หน
อุ้ยู
ทำไมหนูโยกเยกอย่างเงี้ยลูก อ้าวต้องเพิ่มเหรอ ลูกค้าร้องเรียนเหรอ
มันเหมือนจริงๆมันเหมือนคุณยายของฉันที่ ฉันบอกเขาว่ายายตัดผมเถอะแล้วเขาไม่ยอมเชื่อฉันน่ะหล่อมแหลมมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราแก้ไขได้เราแก้ไขได้
พวกเธอและนี่คือ4คนสุดท้าย
จากเวที
ที่จะผ่านเข้ารอบนี้นะคะ
นักล่าฝัน4ท่านสุดท้ายนะคะ
หัก
ปิดผมร่วง
ปิดผมร่วงนะคะก็คือว่า hair piece อะไร
ผมร่วงไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะคะ
ทำไงวะ
เมื่อเธอเป็นเนื้อร้ายฉันก็จะดึงเธอออก
เอาเท่านี้แหละ
เดี๋ยวมันก็ต้องทอดปะวะ
ถูก
ใช่ป่ะมันก็ต้องสุกมากป่ะ
ตักแม่งเลย
เลยดูไม่ออกอยู่ดี
อุ้ยฉันลืมไปเลยว่าจะต้องตั้งน้ำมันแล้ว
เส้นหายไปหมด
ยังอยู่ทีม CG ค่ะช่วยทำเส้นเพิ่มให้ด้วย
โอ้ยร้อนร้อนร้อน
เรามาดูเทปการบ่งสิวอุดตันกันนะคะ
กุ้งกดหลิว
กุ้งเหรอ น้ำมันพืชอะไร
ไม่ทำแล้วขนลุก
เราใส่น้ำมันให้หมดขวดไปเลยนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อมาค่ะ รูปทรงของ ฝาหม้อนั่นน่ะ อะไรอะ เธอมานอนตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วเธอแอนหลังไปตรงนี้
อบไอ้น้ำเหรอ
อันนี้ ใจเย็นนะคะไม่ต้องห่วงนะคะปุ้ง
มันจะรอดไหมคะ
เธอถือไว้ โอ้โหโลกใต้น้ำที่มันสวยดีเหลือเกินอ่ะ ฉันไม่คิดไม่ฝันเลยฉันจะไม่เห็นโลกใต้น้ำ
แป๊บนึงใส่คอนแทคก่อน
ดิฉันว่าคุณเขาก็ได้แล้วล่ะ
โอ้ยดูดีอะดูดีอะ
อะไร มันเต็ดตัว
เอาล่ะ
เฮ้ยอยู่ดีก็มีรอยยิ้มขึ้นมาบนใบหน้าแล้วเหมือนมันจะ
เหมือนมันจะดีนะนั่นน่ะ
โอ้ใช่ งั้นระหว่างนี้ดิฉันไปเริ่มทำซอสดีกว่าขอกระทะซอสอันนึง
เอาละค่ะคุณ
ดู มันดูดี หนูดีมีเรื่องเล่า
เฮ้ยดูดีอยู่นะ
เออ
เหมือนมีกรอบเลยทำราดหน้าไหม
อีกหน่อย เอออุ้ยอ้าวทำไงดีอ่ะหักไปเรื่อยๆเลยอ่ะ
โอ้ยแต่ยายดูดีนะ
เอ้ย โอเคอ่ะเอายังคะ โอ้ย
เว้ยน่ากิน
อุ้ยทำยังไงดีอ่ะ
อุ้ยยายน่ากินเวอร์ ช่วยหน่อยค่ะ
เธอฉันแอบรู้สึกว่า เราตัดสินใจกันผิดไปหนึ่งอย่างเลยรู้ป่ะเส้นอะต้มอย่าให้เละใช่ป่ะเพราะเดี๋ยวมันต้องไปทอดต่ออยู่แล้วใช่ป่ะ
จริงมันก็ควรสุกหรอ
ใช
มันต้องสุกนะมันแข็ง
่ มันต้องสุกไปเลยอ่ะของฉันจะมีบางอันที่แข็งอยู่
เรามีน้ำตาลไหมนะ
กูเพิ่งมัดเป็นเนี่ย
ไม่ได้อุตส่าห์ทำเป็น
เธอใส่ชีสไปยัง
ยังเลยค่ะปรุงรสก่อน
เธอใส่ชีสก่อนแล้วค่อยปรุงเดี๋ยวอันนี้มันเค็มนะ
หรอ อุ้ยดีมากนี่ดีมากนี่ดีมาก
อ่ะมาถึงเวลาแห่งความระทึกใจแล้ว ทีมงานนึกเลขในใจไหนๆก็วันนี้มันวันหวยออกนะคะ สามท่านนะคะที่จะได้มาเป็นกรรมการในวันนี้นะคะ คือสามท่านที่เดาตัวเลขได้เอาใกล้หรือไกลดีวะใกล้ดีกว่าเนาะ
ด้วย เอา ใกล้สุดละกันง่ายสุด
ใกล้สุดสามท่านค่ะ ใกล้ที่สุดนะคะ
99
99นะคะมันรู้เลยว่าไม่อยาก เลขที่ออกนะคะในวันนี้นะคะที่จะต้องมารับหน้าที่ชิมนะคะ อาหารโดยที่ไม่มีประกันสุขภาพให้นะคะ เลขที่ออกนะก็คือเลข56นะคะ
เชิญค่ะ เอาตรงดีๆลูกเค็มเอาตรงดีๆเอาตรงที่มันดูดี
ซอสพอแล้วซอสพอแล้วซอสพอแล้วมันเค็ม
พอแล้วเดี๋ยวเค็ม
ของแม่อร่อยกว่า
จริงว่าเหรอ
หรือว่าทำไมมันหวานไม่หน้ำตาลหรอ
ใส่น้ำตาลนิดนึง
เออเป็นไปได้เอ๊ะไม่เกี่ยวหรอก เค็มอ่ะ ง่ายๆ ช้อนคือยายส้อมคือกี้
มีการแข่งแบบลงคะแนนด้วยเหรอ
ทางรูปลักษณ์หน้าตาแล้วก็รสชาติ ถ้าใครชนะก็คือยกพร้อมแล้ววันนี้เทปแรกนะคะผู้ชนะก็คือ
หนึ่งสองสาม
เย้
เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไร
มันหวาน
อ้าว
แต่หนูว่าของยายอะก็อร่อย
คนชอบกินหวาน
เออไม่ได้แปลกแต่ว่าของแม่มันมีหวานขึ้นมานิดนึงมันจะไม่เค็มมาก
มันจะกลมกล่อมใช่ไหมหรืออะไร
ของยายรู้สึกว่าเปรี้ยวโดด
แม่ชิมยังแม่ชิม
ยัง
แล้วก็เส้นมันแบบ
แข็งใช่ปะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เปรี้ยวโดดแต่ของแม็กกี้มันมีครบแบบเหมือนมีหวานมีเค็มมีเปรี้ยว
กูไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ก็ทำเหมือนกันป่ะ
กูก็ทำเหมือนกัน
ความยากถ้าเต็ม5ก็คือ5
แต่ถามว่ามันก็อร่อยดี
แต่ว่าทำออกมาแล้วรู้สึกว่าเด็กน่าจะชอบ
แต่พ่อแม่ไม่ชอบแน่พูดเลอะเทอะ
พ่อแม่จะอารมณ์เสียแล้วทะเลาะกันแล้วก็เกิดการหย่าเกิดขึ้น นี่คือนำสู่ครอบครัวแตกแยกได้แม่
ขนาดนั้นเลยเหรอ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าอันนี้ประสบความสำ
โอ้ฮะอะไรวะ มันดีนะวะ นะวะมันดีนะวะ
หรือว่าถ้าจะทำอย่างนี้เส้นก็คือต้มนิ่มไปเลย
ต้มไปเลย
ถ้าอันนี้ถ้าคุณผู้ชมจะเอาไปทำตามเนาะเส้นตอนลวกอะตอนต้มเส้นอะไปสุกไปเลยเพราะเหมือนมันจะไม่มาสุกเพิ่มอีกในตอนทอดแล้วมันจะแบบ
ลวกให้สุกไปเลย ใช่ มันจะแข็งขึ้นด้วยใช่
กรอบอย่างเดียวใช่สองก็คือซอสกระปุกอะจริงก็ต้องชิมก่อนนิดนึงนะเธอเนาะ
ต้องชิมซอสกระปุกก่อนแล้วต้องดูว่าชีสของเราเค็มแค่ไหนเพราะว่าชีสอะมันมีผลมากทำให้มันเค็มแล้วก็ต้องปรุงรสซอสก่อน
ใช่แล้วตอนนี้ก็คือว่าเดี๋ยวเราจะเสิร์ฟเคียงเรียก garnish ไปกับ ยาฟอกไต
เอียงเกินไป
โอ้โห ตอนนี้
ก็จะเค็มนิดนึง
ถูกต้อง
อ่ะไปเมนูต่อไปกรุบกริบ
อะไรอ่ะ
This is genius
ฮะ ฮะ
ฮะ ใส่ครีมอะไรครีมชีสเหรอ
ฮะ เออครีมเปรี้ยวฮะ
sour cream ใส่ไก่
อ๋อ
อ๋อ คลุกก่อน
เข้าใจละ
อีข้างๆนี่อ๋อทุกรส
เหรอ
ต่างๆใช่ป่ะ
ฉันเห็นที่นี่เขาใช้น่องไก่อ่ะอีพวกนี้ซื้อปีกบนมาทำไงดีวะ
น้องไก่
พี่ได้เป็นคนซื้อ
กลัวมันไม่สุกกลัวไม่สุกกับขั้นใหญ่
มึงพูดอัพจะรีบไปไหน
168
168แล้วจะต้องมา
ซื้อ168ลูก เมื่อกี้
หวยหวย
45 minutes 168 45
กี่นาที45นาทีเลยเหรอ
45แต่ว่านั่นมันเป็นน่องใหญ่ใช่ปะของเราเป็นแค่นี้
เราต้องลดหน่อย ทำไม่ได้แล้วเนี้ยยอมแพ้เหอะ ทำไม่ได้แล้วออกเหอะเมนูเคียงของเรา
ได้ค่ะ
จะต้องเริ่มทำ
โอเค
นี่คืออะไรคะ
คือพวกชิปส์ทั้งหลายสองอันนี้จะต้องเอามาทำเป็นเหมือน
คนละ 2อันใช่ป่ะ
ใช
ใช
sour
่
่
cream 1
ปลาเค็มหนึ่ง
แล้วก็บาร์บีคิวหนึ่งอ่ะ
ไก่ล้างแล้วครีมเปรี้ยวมึงเปรี้ยวนักหรอ
<laughs>
ซอสบาร์บีคิว
ซอสบาร์บีคิวนะฮะซึ่งอันนี้จากที่ดูมาสักครู่เนี่ยก็เหมือนกับเขาจะใช้ชิปเหล่านี้แทนพวกตัว crumble
เขาใส่ครีมเปรี้ยวก่อน
ใช่จะเหมือนครีม
งั้นฉันจะใส่ซอสบาร์บีคิวก่อน
แต่เขาใส่ครีมเขามีอะไรอย่างหนึ่งใส่ไปด้วย
นี่ไง
ไม่ใช่ปิดเลยกั้นเลยฉันจำได้
ใช่ อ่า เฮ้ยมีการมาไก่มาไก่
ครีมเปรี้ยวชิมก่อน
มันเอารสเลยมาวะ
เปรี้ยว
แค่นี้เปล่าๆอร่อยแล้ว
กินเลย
เดี๋ยวยังไงเรากลับมาเจอกันนะคะสัปดาห์
จบเลย
เออจริง
หน้า
ว้าย
กูเห็นไม่มีน้ำจิตน้ำใจ ไม่มีมิตรจิตมิตรใจอย่างเงี้ย
ไม่บอกไม่เตือน
ก็เมื่อกี้กูช่วยมันจะเยอะแล้วกูแพ้ ด้วย
อุ้ยนี่ซื้อไข่แบบไข่ขาวแบบเปลือกขาวด้วยมันแพงอยู่นะใช้ไข่ไก่บ้านก็ได้นะเธอ
อืม
ไข่นี่เหลือปะ ลูกบ่นอยากกินไข่ที่เป็นเปลือกสีขาวมานานละ
คือทำในถุงไปเลยแต่ยายจะมีการแบบหมักแยก
ใส่ปะ คนทำไมอ่ะนี่มันคือสูตรของแม่ปะ แต่ถ้าคุณไม่ให้ใส่แม่ก็ไม่ใส่
ใส่ไปจี้ลองดูมันอาจจะอร่อยก็ได้
แล้วทำไงวะตบเหรอ
อืม
ไก่ทำยังไงนะหมักกันเหรอ หลบตากันทำไมอ่ะ แค่บอกแค่นี้มันจะตายเหรอ ฮะ
อย่าพึ่งสิอย่าพึ่งไปบอกเขาสิอย่าบอกเขาสิเนี่ยอย่าเราวะ เราอย่าบอกเขาสิทำอะไรอ่ะ
เอามาวิเคราะห์ ว่าเฮ้ยเนื้อมันเป็นยังไงไม่ได้จะใส่เลยถ้าคุณเห็นว่าเราใส่เข้าไปอย่างนี้คือว่าผิดแล้วนะคะให้เอาออกมาแบบนี้นะคะแล้วก็วางไว้ ใส่ไข่ปะวะ แค่นี้ก็แค่บอกกันมาก็จบแล้วป่ะจะมาอึมอำงึมงำ แค่นี้เลยเหรอเนี้ยถูกปะบาร์บีคิวออกบาร์บีคิวพูดลอยๆไม่ได้ถามใคร แล้วก็ใส่ซอสบาร์บีคิว ใช่แหละ แค่สบตาด้าถึงมันจะไม่ acting อะไรอะตาบอกทุกอย่างว่าใช่ และวันนี้นะคะแจ็คพอตแตกค่ะขอบคุณคุณป๋อมแป๋มมากค่ะ
ฉันคิดว่าฉันน่าจะได้แล้วเพราะฉันจะไม่รอแล้วนะ
เธอรออบพร้อมกันเสร็จแล้ว
เสียเวลาค่ะยังไม่ได้เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วค่ะ จะคลุกแล้วนี่ไง
กี้ แล้วมันจะตัดถุงทำไมวะ
เพื่อให้เป็นอย่างนี้อย่างเขาไง
เขาก็ใส่ไปอย่างนี้เมื่อกี้ก็ใส่ไก่ไว้ตรงนี้
ไม่เอาแล้วคำไม่ต้องคนเราอะนะไม่ต้องเชื่อคนอื่นทุกอย่าง ไม่ต้องเชื่อทุกอย่างเราต้องมีวิธีของตัวเองด้วย
อุ๊ยของเธอ อย่าเอาออกมาทำใหม่อ่ะ เธอดูสวยงามอ่ะของฉันไม่เลยอ่ะอุ้ยเธอมีกำอย่างนี้ด้วยเหรอ
ใช่สิ
ฉันออกมา
ฉันเป็นคนมีกรรม
<laughs> ฉันว่าเดี๋ยวมันจะไหม้เว้ย เพราะมันเยอะๆอะ เยอะปะแล้วถ้าคันมันเยอะอะ เนาะ
อ๋อ
อะไร
เล่นเป็นคนหูดี
<laughs> นางวางสวยเนาะแล้วมันดูสวยนะ เธอแต่ตรงถ้ามันติดกันฉันไม่บอกเธอละ
ไม่
อ่ะเขาไม่
มันก็ต้อง มีคนที่แกล้งทำเป็นบง ถ้าทำดีตลอดไปอ่ะมันจะสนุกเหรอ
ทะเลาะกับใครอยู่เนี่ย
มึงเปิดนะ มึงออกไปได้เนี่ยอุ้ยเตาล่างเหรอ
อุ้ยมันหอมอ่ะ
เบ็ดเกินไป
เราตั้ง
30ไหม
30แล้วค่อยมาดูไหม
A few minutes later.
เฮ้ยยายมาดูดีแต่ของเธอไม่แล้ว
ของใคร จริงปะเนี่ย
จริง
เอาก็แล้วก็ยืนดูอยู่ทำไมนะก็หยิบออกมาพลิกมากลับสิ
ช่วยด้วย
รอนะจ๊ะ
กลับไหมกลับไหม
ตรงส่วนในส่วนของไก่นะคะคุณผู้ชม ไม่มีทรงว่าจะสุกเลยค่ะ
จะสุก
เฮ้ยของกี้ดูดีอ่ะ
ไหมไหมล่ะ
ไม่ไหม้ยังไม่ไหม้แต่เดี๋ยวจะไหม้ละ
อุ้ย
มึงไม่มีทางเลยถ้าไก่จะสุกตรงนี้
ต้องคอยจับตาดูอ่ะ
Later.
ของกี้สวยอ่ะ
นี่ว่าไหมไงเอาออกเถอะเร็ว
เราอยู่กันกี่คนนะจ๊ะ
กฎก็คืออะไร
กฎก็คือ
หยิบคนที่หยิบได้
คนที่มีหนังยาง
3คนใช่ไหม
3คนเหมือนเดิม
จะเป็นผู้ที่ได้รับเกียรตินะคะแล้วก็โชคดีที่จะได้กินอาหารของเราซึ่งน้อยคนมากจะได้กิน
รอดค่ะรอดค่ะ เฮ้ยรอดค่ะ ถ้าเธอหยิบอันรอดที่เหลือคือกินหมดเลยนะอ่ะรอดค่ะ
สงสารว่ะ
ไม่ต้องกินทั้งหมดนะคะ
คำเดียวก็ได้ลูก
กรอบๆหน่อยนะคะ
ถุยกินแล้วไม่อร่อยถุยใส่หน้าแม่ได้เลย
น้องบอกว่าเอากรอบๆหน่อยนะคะตะกัดเข้าไปนะคะเสียงเหงียม ไม่ใช่เสียงกรวมค่ะเชิญนะคะเชิญนะคะ
อันนี้ sour cream อันนี้บาร์บีคิว
อันนี้บาร์บีคิวอันนี้บาร์บีคิวบาร์บีคิวสีดำ
ๆอันดำๆอร่อยนะจะบอก
พอรู้รสก็พอยังไม่ต้องถึงกับกินเอาอิ่มมันไม่อร่อย แต่คราวนี้มันอยู่ที่จำนวนซอสที่ใส่อะไรอย่างนี้ลงไปด้วย
ไม่รู้ใส่มั่ว
เพราะเมื่อกี้ฉันเห็นเธอใส่ไปช้อนเดียวฉันใส่ไปสอง
ข้าวไหม
ถ้าชีวิตลำบากมากเอาไปเลยก็ได้ลูก
โอเคช้อนคือพี่ป๋อมแป๋มส้อมคือพี่ปุ๊กกี้นะคะ พอรู้รสก็พอยังไม่ต้องถึงกับกินเอาอิ่มมันไม่อร่อย
กินแล้วไม่อร่อยถุยใส่หน้าแม่ได้เลย หนึ่งสองสามยกค่ะยกค่ะ
กี้ชนะไปอีกแล้ว
มันก็เหมือนกัน
เอาจริงนะคะจิ้มแล้วมันเหมือนกัน
ช่วงมันมีแตกต่างนิดหน่อย
ในเรื่องของ
ทำไมเลือกเป็นจานนี้
เพราะว่าแม่เกียวมีจี้อยู่ครับ เพราะว่าแม่เกียวมีจี้
ทำไมเลือกจานนี้โดยที่มึงยังไม่ได้แดกจานของกูเลย
นี่ ผมดูแล้วนะครับว่ามันไม่ควรจะแดก
มันเข้าเนื้อดีฮะ
อ๋อ
มีความแบบกรอบนอกนุ่มใน
อ๋อ เพราะอันนี้ข้างหน้าเขาครันชี่ดี
เพราะว่าเหมือนกินเข้าไปแล้วแบบกลิ่นมันออกมาก่อนเลย
กิน ก็แล้วแต่ความชอบแบบ
ได้ครับบอกมือ
ขอบคุณค่ะพรุ่งนี้เซ็นจดหมายลางานได้เลย และนี่คือ Food 5แบบ
ฟู้ดฮะ ไม่วะ
แต่เชื่อว่าสามารถมีคนที่เอาไปทำได้
แล้วทำได้ดี
เช่นเขาหาตัวเชื่อมระหว่าง crunch กับเนื้อไก่ให้ได้ให้มันคุมเข้าไป
นี่ว่านะแบบเอาอันเนี้ยไปเหมือน ไปจี่ก่อนเหรอวะ
ให้ไก่มันสุก
ไปจี่ให้ทองก่อน
เออใช่ไหม
แล้วก็ทำอย่างที่เธอทำอันเนี้ยเธอทำข้างนอกแยกใช่ปะแล้วมาขยำ
ให้มันเป็นก้อน
แล้วค่อยไปอบแค่พออันนี้ทองหรือว่าให้ไก่มันสุกไปก่อน
แต่ถ้าเลือกได้ไม่ต้องทำ กินไก่ทอดปกติจ้าเอาเป็นว่านะถ้าใครทำได้อะก็แท็กมาให้ดู
เธอ เออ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 
คอมเมนต์มาให้ดูว่าพี่คะก็ไม่เห็นจะยาก
ใช่
มันอยู่ที่ฝีมือหรือเปล่า จริงๆเรารอคลิปมากเพราะว่าตามโซเชียลทั่วไปมันก็ประมาณหนึ่งแต่ว่าเชื่อว่าคุณผู้ชมจะต้องมีคลิปที่แบบว่าอยากท้าทายพวกเราว่าทำได้จริงไหมแต่ขออย่างเดียวว่าขอวัตถุดิบที่ราคาไม่สูง
<laughs> อืมอืม อ่า
ไม่ใช่เป็นคาเวียร์ไปต้มอะไรอย่างงี้ไม่ได้ปะ
เสียของ
เราได้ไข่ปลาสลิดเท่านั้นแหละ
นั่นเองอ่ะการของเรา
ถูกไหมตรงนี้เราต้องพูดชื่อเราต้องมีท่าด้วยเดี๋ยวเราคิดก่อน
ใช่ ได้
ต้องขึ้นเลยเหมือนกันลาไปแล้วสำหรับ Food ฮะอะไรวะอย่างเงี้ยเราว่าตรงนี้ลาไปแล้วนะคะสำหรับฟึบฟู คุณเติ้ลเขายังมีท่าเลยเติ้ลรู้โลกรู้อะแต่
ทอกเทยเทยเที่ยวไทยเขาทำมานานแล้วมันก็ไม่ต้องมีก็ได้อ่ะ
เติ้ลรู้โลกรู้อย่างเงี้ยนึกถึงดิ
ไม่อยาก
ยายขึ้นมา
ไม่อยากทำเลยอ่ะ
นี่นะดูนะฟู้ด
พูด
ฮะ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 
ฮะ ไม่อยากเธอต้องทำจริงเหรออ้ามป้า
และลาไปก่อนกับรายการ Food ฮะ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 อะไรวะ
ไม่เขินมากเลยไม่อยากทำเลยอ่ะมันน่าเกลียดมากไม่อยากทำเลย
ขอดูภาพช้าเลยสิ เด้งซะแบบเข้าท้องเลยเมื่อกี้
ไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถ้ามึงเดินมาดูเนี่ยเหมือนยายชาเนี่ยระเบิดกับเธอมาก แต่เธอ
ไหนไอ้ดูสิ ยังไม่ได้เว้ย ยายที่เป็นอย่างนี้เลยตู้เย็นเนี้ยฉันว่าต้องมีการปรับเกิดขึ้นนะ
ทำไมอ่ะ
คนมันต้องผอมมากๆเหมือนกัน หรือไม่ก็ต้องมี เนี่ยต้องทำอย่างนี้เว้ย